สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ผม Mr.morgan จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการรับน้องใหม่ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศของ ขนส่งที่จังหวัดเชียงใหม่ครับนี่อาเขตนะเราเรียกว่าอาเขต ตอนรุ่นน้องมาถึงรุ่นพี่ไปรับนะครับนี่เห็นไหมฮะยินดีต้อนรับน้องใหม่แม่โจ้ทุกท่านนะครับ นี่ดูสิครับรุ่นพี่นี่รุ่นพี่มาพร้อมดอกมะลิเลยนะเนี่ยมีพวงมาลัย คือตื่นเต้นมากสำหรับคนที่ได้ไปเรียนที่นั่นในยุคนั้นผมเองก็ไปแบบไม่รู้จักใครเลยเหมือนกันนะครับก็มีรุ่นพี่เนี่ยฮะคอยให้การดูแลครับรับส่งอย่างดีครับคนที่ไปรถไฟก็ยังไปรับเลยนะฮะ พอมาถึงหน้ามหาวิทยาลัยครับก็มีป้ายต้อนรับอีกรุ่นพี่เรานี่ใจดีจริงๆมาถึงที่แม่โจ้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาชอบร้องเพลงมากมาที่นี่ร้องเพลงตลอดนะครับมาถึงก็ร้องเพลงแล้วเห็นไหมฮะร้องเพลงตบมือกัน ตอนเข้าไปเรียนใหม่ๆนี่ทุกคนจะนุ่งยีนเห็นไหมฮะสมัยนั้นวัยรุ่นนะครับผมไปเรียนหลักสูตร2 ปีก็คือ ถ้าพูดง่ายๆเข้าปี3ปี4ว่างั้นเถอะ ก็ตอนแรกก็ไปผมยาวนุ่งกางเกงยีนใส่เสื้อเท่ๆกันไปนะครับแล้วก็นี่ฮะรุ่นพี่มารับครับแยกไปตามสาขาที่เราเรียนครับ แล้วก็ร้องเพลงกัน สนุกสนาน นี่มีกระเป๋ามาด้วยเพราะว่าเราจะเตรียมตัวไปเข้าหอพักครับเพราะว่าเนื่องจาก เด็กปีหนึ่งเนี่ยเราจะไปอยู่หอพักในตัวของมหาวิทยาลัย ในสมัยผมเรียนยังเป็นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้นะครับยังไม่เป็นมหาวิทยาลัยครับ นี่ครับเริ่มเดินเข้าไปแล้วนะเห็นไหมฮะ ทุกคนก็แบกเป้แบกกระเป๋าไป สังเกตดูว่าจะมีรุ่นพี่คอยดูแลตลอดทางครับ เพราะเรายังไม่รู้จักว่าจะไปที่ไหนยังไงนะครับเนี่ยดูฮะ มาแล้วครับตอนนี้เดินทางเข้ามา ทุกคนก็มีสัมภาระส่วนใหญ่ก็จะยุคนั้นเนี่ยเรียนแม่โจ้ต้องดูนะฮะดูสถานที่นะครับยังเป็นเหมือนกับมีดินมีทรายอยู่เลยนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้สมัยก่อนก็ไม่ได้เจริญเหมือนปัจจุบันนะครับ นี่ฮะตอนเดินเข้าไปมหาวิทยาลัยเนี่ย รุ่นพี่จะคอยต้อนรับครับคือขนส่งกันดูดิฮะมีมอเตอร์ไซค์มารับไม่ต้องเดินฮะรุ่นน้องนี่คือพระเจ้าเลยจริงๆรุ่นพี่ดูแลอย่างดีมากครับ รีบพาไปหอเลยฮะคือไม่อยากให้เราหลงไม่อยากให้เราไปไหนครับคือให้ไปที่หอพักโดยตรงเลยครับเพราะว่าเรามาจากที่อื่นๆนะครับมาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง ดูสิครับรุ่นพี่ก็จริงจังมากรีบร้อนนำเราไปฮะมีมอเตอร์ไซค์ไปรับจากปากซอย <laughs> ก็เรียกว่าหน้ามอหน้ามอแล้วไปส่งที่หอพักเพราะถ้าเดินจะไกล รุ่นพี่จะคอยดูแล take care เราอย่างดีเห็นไหมน้องสาขาใครก็พาไปครับไปเข้าหอพักนี่บรรยากาศหอพักนะฮะด้านหน้าสมัยนั้นนะ30 ปีที่แล้วนะคุณผู้ชม นี่ครับและก็เช้าขึ้นมาครับ เราจะอยู่หอในกันหมดเลยนะฮะเช้าขึ้นมาเราจะมีชุดของผู้ชายเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าชุดนายร้อยนี่เห็นไหมฮะมีเสื้อสีขาวกางเกง ขาสั้น มีเขียนที่หน้าอกเป็นชื่อของเรานะครับ ผู้หญิงก็เป็นชุดคุณนาย เราจะเรียกว่านายร้อยกับคุณนายครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยก็เป็นนายร้อยมาก่อนนะ <laughs> นี่นะฮะ เช้ามารุ่นพี่ก็จะพามาออกกำลังกายครับ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ย เราไปเชียงใหม่ใหม่ๆ เราก็ยังไม่รู้จากสถานที่ภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีออกกำลังกายครับเนี่ยฮะ นุ่งเกงขาสั้น ชุดพวกนี้จะเตรียมไว้ให้แล้วครับ รุ่นพี่เตรียมไว้ให้เลยครับ เสื้อเนี่ย แล้วเช้าๆก็ไปวิ่ง วิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาท่องคำขวัญ หรือคำสโลแกนนะฮะ เพื่อให้เรารักใคร่กันครับ
ใต้เหนือ ที่ลงมือคนอีสานก็ว่านเครือ คือเลือดเนื้อพันทองลูกแม่เดียว
นี่แหละครับคือชีวิตของลูกแม่โจ้ นี่แค่เป็นช่วงแรกเท่านั้นเองครับ ติดตามตอนต่อไปนะฮะ
ไม่ได้ยินเลย เสียงไปไหนหมด
ไม่ได้ยินเลย เสียงไปไหนกันหมด